รู้หรือไม่ ผิวคล้ำ คอดำ รักแร้ดำ คุณอาจกำลังดื้ออินซูลิน ภาวะดื้ออินซูลินคือภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วอินซูลินส่งผลกับผิวคล้ำ คอดำ รักแร้ดำได้ยังไง กลไกก็คืออินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเมื่อร่างกายดื้ออินซูลินก็จะทำให้เซลล์ต่างๆนำน้ำตาลไปใช้ได้น้อยลง ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงก็จะกระตุ้นผิวหนังให้สร้างเม็ดสีเมลานินมากขึ้น เลยทำให้ผิวหนังบริเวณต่างๆเช่นรักแร้ คอ ขาหนีบ ข้อพับ มีผิวคล้ำมากขึ้น ซึ่งคนที่มีปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มนี้ก็คือคนที่เป็นโรคอ้วน เป็นเบาหวาน PCOS หรือทานยาบางชนิดที่เป็นพวกสเตียรอยด์อะค่ะ หรืออาจจะมีกรรมพันธุ์บ้าง ดังนั้นแนะนำแก้ที่ต้นเหตุค่ะ แก้ที่ภาวะดื้ออินซูลิน 3 วิธีในการช่วยแก้ภาวะดื้ออินซูลินนะคะ 1. ลดอินซูลิน 2. มีการเผาผลาญไขมันมากขึ้น และ 3 ก็คือมีช่วงอดอาหารบ่อยๆ มามีคำแนะนำตัวช่วยที่ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินนะคะ ก็คือสูตร Feel Great ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ